เป็นไงคะหนูผ่านมา
ครับ
พอดีหนู
แขนขวาคอไม่เจ็บครับ
คอไม่เจ็บนะ
พี่อยู่นิ่งๆเลยพี่อยู่นิ่งๆฮะ ไม่ต้องขยกเดี๋ยว พี่ค่อยๆถอยดึง
หนูถอดหมวก
พี่นอนเฉยๆเลย
save นะ
โอเค โอเคครับทุกคน กล้องทรยศอีกแล้ว กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกับ channel สายแบกกันเช่นเคยนะครับนะ สำหรับวันนี้ก็ เราจะไปไหนกันเดี๋ยวค่อยติดตามชมพวกเรานะฮะว่าจะไปไหนกันก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel สายแบกของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็คือไปแบบไม่มีแผนนะทุกคนนะ ไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวไปที่ไหนก็เดี๋ยวค่อย ไปเจอกับพวกเราอีกทีในช่วงนี้ก็เดินทางกันก่อนนะครับตามพวกเรามาเลยนะฮะ
เป็นไงคะหนูผ่านมา
ครับ
พอดีหนูผ่านมาเจอพอดี
อ๋อผมเรียกไปเรียกพระนครไม่ถึงเมื่อกี้
พอดีผ่านมาก็เลยวนมาดู
ขอถุงมือด้วยดิ
ถุงมือเอาถุงมือให้พี่เขาหน่อย
พอดีจะไปทริปพอดี
พี่ถอดหมวกได้ไหมคอเจ็บไหม
เดี๋ยว
แขนขวาคอไม่เจ็บครับ
คอไม่เจ็บนะ
พี่อยู่นิ่งๆเลยพี่อยู่นิ่งๆฮะ ไม่ต้องขยกเดี๋ยว พี่ค่อยๆถอยดึง
หนูถอดหมวก
พี่นอนเฉยๆเลย
save นะ
โอเค
นอนเฉยๆเลยค่ะ
นอนเฉยๆเลยครับ เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขวาอย่างเดียวขาเจ็บไหม
แขนขวาครับ ขาขยับได้ครับ
แล้วหลังอ่ะมีปวดตรงไหนไหม
หลังไม่ปวดครับ
ใช่ค่ะ เจ็บไหมมีแขนอย่างเดียว
ขวาลงอย่างเดียวเลยครับ
ไม่เป็นไร
แผลไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยววิ่งมาถาม
พอดีวันนี้ไม่ใช่เวรร่วมไหมพี่
ใช่ใช่
ตอบ
ครับ
มีเจ็บหัวไหล่ด้วยนะครับพี่
ไม่มีไหนจะเบรกตรงกระจก เขาไม่แต่เขาว่าเบรก
อย่านะพี่นะ
ครับ ไม่ต้องเงยไม่ต้องเงยฮะ
ได้ไหมพี่
พี่ขอไม้ดามแขนด้วยนะครับ
ขาครับ
น่าจะหัวไหล่ลงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ขวาลงไปครับ
ปวดไหล่เหรอ
ไหล่ครับ
ถ้าไหล่เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนเลยก็ได้พลิกก็ขึ้นก่อน
เดี๋ยวใช้
เคดีดำ
โทษนะพี่เอาแขนแนบตัวไปก่อนนะนิดนึง
อยู่ร่วมเหรอคะพี่
ครับผม
อยู่จุดไหนอะ
ผมอยู่ต่างจังหวัดแต่วิ่งอยู่แถวเกษตร
วิ่งแถวเกษตร
ใช่
วิ่งกับใคร
อยู่กับสขบึงกลุ่ม11ขี่มาเจอพอดี
อีกหนึ่งรายนะเป็นชายเป็นคนขับแก๊ปนะดูว่า เบา
หลายคนไหนครับ
ครับ
เราพอหรือไม่แจ้งครับ ยังครับ พี่ออกมาก็ได้ เดี๋ยวยอเพียบเลยเดี๋ยวหาว่าแบก
เอาละครับทุกคนเราก็เดินทางกันต่อ เมื่อกี้เป็น อุบัติเหตุนะครับรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันมีผู้บาดเจ็บ2รายเนาะก็ไปให้การช่วยเหลือสักครู่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็นำขึ้นรถไปแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับนะ โอเคฮะ ไปกันเลยครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปแวะพักรถกันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวไปแวะพักรถกันที่เก่าที่เดิม ปั๊มปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงปั๊มปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะ เดี๋ยวไปแวะพักรถกันซะหน่อยนะเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว ผู้ร่วมทริปของเราก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับทุกคนนะ โอ้ย โอเคเดี๋ยวแวะพักรถสักแป๊บนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะได้เวลาเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ 11:30 นแล้วนะ ว่าจะทำอะไรวะเนี่ยโอ้ลืม <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับนะ โอเคครับทุกคน Let's go ไปต่อนะ Versus โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าด่านกันแล้วนะครับนะ นี่เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนเลย จ่ายตังค์ก่อน ถอดถุงมือ ตรงไหน ข้างบนใช่ไหมครับ ครับ โอเค ไอ้ <laughs> อย่าว่าจะนาน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันก่อนนะ แล้วก็ค่อยขึ้นต่อนะครับนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ข้างบนนะครับเราจ่ายตังค์กันเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นตู้สำหรับชำระนะครับเป็นตู้นะ กดเอาไม่ได้ใช้เจ้าหน้าที่กดเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับ โอเคเดินทางกันต่อเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราก็จะไป อะไรนะ เรียกว่าไปดูลานกางเต็นท์ใหม่นะครับที่เปิดใหม่เนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะเปิดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไป ขี่รถ ดูข้างบนเลยนะฮะ เผื่อไว้โอกาสหน้าจะลองมากางเต็นท์ที่เปิดจุดบริการหรือลานกางเต็นท์ที่เปิดใหม่นะครับ วันนี้เนี่ยชาว biker เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะทุกคน เยอะมากนะครับ ตั้งแต่ทางขึ้นและวันอาทิตย์นะฮะ พักผ่อนกันด้วยนะเป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็บรรยากาศดีเหมือนเช่นเคยนะครับนะ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปที่บริเวณสถานีเขาเขียวนะครับนะทุกคน ชาวไบเกอร์ก็เยอะพอสมควรนะฮะ เป็นวันหยุดด้วยแหละนะครับ มากี่ครั้งก็ยังไม่เบื่อนะครับสำหรับเขาใหญ่ เพราะอะไรนั่นหรือ บรรยากาศมันดีนะครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไปเจอกันข้างบนนะ ก็อยู่บนสถานีเขาเขียวนะ เดี๋ยวว่าแวะถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะลงไปหากาแฟกินร้านเดิมของเรานะครับ <laughs> โอเคฮะ โอเคครับทุกคน กล้องทรยศอีกแล้ว <laughs> โอ้ยตายตายตาย เปิดติดแต่ปิดไม่ดับนะ ค้างอีกต่างหากนะครับนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราก็ จะไป ที่จุดชมวิวกม30นะ เดี๋ยวไปพักหาอะไรดื่ม อยู่ที่บริเวณนู้นนะฮะ สงสัยต้องได้โดนตัวใหม่จริงๆนะ <laughs> ไอตัวนี้รู้สึกว่า จะงอแงบ่อยแล้วนะครับนะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปกันเรื่อยๆครับ วันนี้ไม่มีแผน <laughs> ไม่มีแผนจริงๆนะวันนี้นะ นึกได้ก็ไปนะครับ ตอนนี้ ที่ไปแวะข้างบนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ สอบถามเจ้าหน้าที่นะครับ ว่า ลานกางเต็นท์เนี่ย ยังไม่เปิดให้บริการนะ ตอนนี้ก็กำลังน่าจะปรับปรุงอยู่นะครับนะ ที่ลานกางเต็นท์เปิดใหม่ก็น่าจะยืนยันนะครับ เป็น ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะครับสำหรับท่านใดที่จะขึ้นมาพัก ตั้งแคมป์นะฮะ มากางเต็นท์กันข้างบนเขาใหญ่นี่ก็รอติดตามทาง เพจของอุทยานนะครับ ว่าจะประกาศ อนุญาต ให้ขึ้นมา พักค้างแรมเมื่อไหร่นะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับ ทางเพจอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนาะ วันนี้ก็เป็น one day trip อีกเช่นเคยนะครับนะ วันนี้ผมบินเดี่ยวฮะใช้เดี่ยวนะ สกอยของเราทำงาน สกอยเราไม่มานะวันนี้ทำงานนะครับ ก็มากับน้องนะครับสองคน TRK 502 เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอเค เดี๋ยวเราไป ขี่รถเรื่อยๆฮะ โอเคครับทุกคนหลังจากแวะถ่ายภาพกันเล็กน้อยนะครับ ก็มี คนเข้ามาถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ จุดชมวิวกม.30 กันนะครับนะ เดี๋ยวไปหาเครื่องดื่มกันนะครับผม รู้สึกว่าร่างกายจะขาดกลูโคส <laughs> มันไปเติมน้ำตาลหน่อยนะ นี่นะฮะทุกคนคิดว่าตรงนี้น่าจะเปิดเป็นลานกลางเต็นท์ใหม่นะครับ เอ้ยใช่ตรงนี้วะตรงนู้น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 เออนี่น่าจะตรงนี้แหละแถวแถวนี้แหละนะครับนะ <coughs> ต้องรอทางอุทยานยืนยันอีกทีนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไร น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับนะ เพราะใกล้เจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ไปร้านกาแฟกัน จ๊ะเอ๋ <laughs> เจ๊เจ้าถิ่นนะจ๊ะ <coughs> เจ้าถิ่นนะครับนะ โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงกันแล้วนะฮะจุดชมวิวกม30นะครับ หาที่จอดสักครู่ นี่จองเลยฮะตรงนี้ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาสั่งเครื่องดื่มกันนะทุกคนนะ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็จะได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วนะครับ อากาศก็เย็นสบายฮะน่านอน ถ้านั่งอยู่อย่างนี้อีกสักพักหนึ่งหลับแน่ๆเลยนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันเลยนะครับนะ
ต้องนี่ไหมแบบใส่ฉากไว้ต้องแบบปิดด้วยไหม
ฮะ
นี่ปิดกล้องไหม
<laughs> โอเคนะครับนะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับ Channel สายแบกของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม Channel สายแบกของเรานะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แจ๋ว ใช้ได้